ค้นหาเราได้ทาง YouTube นะคะ ใส่ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่าสำนักพิมพ์บ้านแม่มด ภาษาไทยนะคะ และก็อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามผลงานของพวกเราด้วยค่ะ นอกจากนี้เราก็อัปโหลดวิดีโอคลิปโหราศาสตร์ในช่องทางต่างๆนะคะ เช่น Reel TikTok Instagram นะคะ ชื่อภัณธิภร วงษ์จันทร์เพ็ญ สะกดเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ ผู้ที่เข้ามาศึกษาคัมภีร์สุริยยาตร์ตามแนวทางอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมนะคะ วันนี้เราจะคุยกันที่ EP 6 แล้วนะคะ EP 6 เราจะคุยกันที่หน้า 35 36 ใครมีหนังสือเปิดตามได้เลยนะคะ เป็นขั้นตอนการหาตัวเลขต่างๆในวันเถลิงศก อย่างที่เราบอกกันไปแล้วว่าการคำนวณคัมภีร์สุริยยาตร์นั้นเราจะต้อง หาตัวเลขเกณฑ์ที่เกี่ยวข้องกับวันเถลิงศกนะคะ ดังนั้นในวันนี้เราจะอธิบายเรื่องของการคำนวณ ตัวเลขต่างๆในวันเถลิงศกหน้าที่ 35 นะคะ ก่อนอื่นนะคะ สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจเราก็บอกกันไปแล้วว่าการคำนวณนั้นเราจะใช้จศหรือปีจุลศักราชใช่ไหมคะ แต่ของเราประเทศไทยใช้เป็นปีพศหรือปีพุทธศักราชนะคะ ดังนั้นเราอย่าลืมสมการที่เราบอกไปแล้วนะคะว่าเราต้องการจะเปลี่ยนปีจุลศักราชนะคะ หรือปีจศ เราจะต้องเอาปีพศนะคะ ลบด้วยตัวแก้ 1181 นะคะ ซึ่งสูตรนี้เราจะใช้ได้เมื่อผ่านวันเถลิงศกมาแล้ว ในหนังสือมีการกำกับบอกไว้ให้นะคะ จากนั้น เราก็จะเริ่มทำการคำนวณนะคะ ใครที่มีหนังสือเปิดตามไปเลยนะคะ สิ่งแรกที่เราจะต้องคำนวณก็คือหรคุณจำคำนิยามของหรคุณได้ไหมคะ ดังนั้นถ้าจำคำนิยามไม่ได้นะคะ ให้กลับไปดูเรื่องของความหมายแล้วก็คำต่างๆนะคะ ใน EP ที่ 2 EP ที่ 3 นะคะ สิ่งที่เราจะต้องเรียนรู้รวมถึง EP ที่ 4 นะคะ เพราะว่าเป็นเรื่องของความหมายของคำและก็คำศัพท์นะคะ ทีนี้หรคุณเริ่มจากการหาหรคุณวันเถลิงศกนะคะ เราก็จะมีสูตรนะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องใส่สูตรที่เราเข้าใจก่อนนะคะ ซึ่งในการที่เราจะ พาอธิบายนั้นเราจะต้องเข้าใจเรื่องของสมการต่างๆที่เราจะใช้นะคะ เดี๋ยวทีมงานก็จะขึ้น สมการต่างๆให้นะคะ ดังนั้นในการหาหรคุณเถลิงศกเราจะใช้สูตรนี้นะคะ สูตรที่ว่า เอา 292207นะคะคูณด้วยปีจุลศักราชนะคะบวกด้วย373วงเล็บปิดก่อนนะคะแล้วก็หารด้วย800หน่วยที่ได้ก็จะเป็นลับหรือเศษ เห็นหรือยังคะว่าการที่เราทำความเข้าใจเรื่องลับเศษใน EP ก่อนหน้านั้นมาทำให้เรารู้แล้วว่าประโยชน์ของการหาลับเศษนี้จะมาใช้ในสมการต่างๆในบทถัดๆไปนะคะ ดังนั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือหรคุณ0นหน่วยเป็นวันเห็นไหมคะว่าหรคุณก็คือหน่วยที่ได้จะเป็นวันนะคะเศษที่เหลือจากการใช้สมการที่เรากล่าวเมื่อกี้นะคะคือกัมมัชพลจาก0นวันเถลิงศกถึงเวลาเถลิงศกหน่วยจะเป็นกัมมัชพลนะคะ ดังนั้นการหาหรคุณเถลิงศกเท่ากับหรคุณ0นบวก1นะคะนี่คือสูตรที่เราจะต้องทำความเข้าใจในเรื่องของการหาหรคุณนะคะ ต่อไป เราจะหากัมมัชพลนะคะโดยใช้สมการนี้นะคะ กัมมัชพลจากเวลาเถลิงศกถึงเวลา 24 นาฬิกานะคะเท่ากับ 800 ลบกัมมัชพลจากเวลา0นถึงเวลาเถลิงศกนะคะนี่คือสูตรที่เราจะใช้ ต่อไปเราจะต้องหา มาตรดิถีอวมานนะคะสมการที่เราจะใช้สมการที่1นะคะท่านที่ฟังอยู่ไม่ต้องกังวลนะคะเดี๋ยวเราจะมีทีมงานขึ้นสมการให้โดยที่เอามาจากหนังสือคัมภีร์สุริยยาตร์ตามแนวทางอาจารย์พลตรีบุนนาคทองเนียมนะคะในหน้า 35 ค่ะ หรคุณเถลิงศกคูณด้วย3ขอโทษค่ะหรคุณเถลิงศกคูณด้วย703นะคะแล้วก็วงเล็บปิดบวกด้วย650นะคะ หาร20760นะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือมาตร เศษที่เหลือ เป็นอวมานนะคะเหลือจากมาตรนะคะนี่คือสมการที่1ทีนี้เราก็มาต่อด้วยสมการที่2ที่ว่าเศษอวมานที่เหลือจากมาตรที่เราคำนวณได้นะคะหารด้วย692ผลลัพธ์ที่ได้คือดิถีเศษจะเป็นอวมานเถลิงศกนะคะ นี่ค่อยๆทำความเข้าใจช้าๆนะคะถ้าไม่เข้าใจก็ฟังซ้ำไม่ต้องกังวลนะคะต่อไปสิ่งที่เราจะหาต่อไปก็คืออุจจพลค่ะ ใช้สมการหรคุณเถลิงศกลบด้วย621นะคะวงเล็บปิด อย่าลืมนะคะว่าการที่มีวงเล็บปิดเนี่ยเราทำ สมการในวงเล็บก่อนให้เรียบร้อยนะคะจากนั้นค่อยเอามาหาร3 2 3 2นะคะ ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะเท่ากับลัพธ์แล้วก็เศษที่ได้เป็นอุจจพลเห็นไหมคะเราต้องการส่วนที่เป็นเศษเพราะเราตอนนี้ในข้อ4เราต้องการหาอุจจพลนะคะ ต่อไป ข้อที่5หาวารนะคะวารใช้สมการว่าหรคุณเถลิงศกหาร7แล้วก็ได้ผลลัพธ์แล้วก็เศษเป็นวารนะคะถ้าหารลงตัวคือเศษ0นั้นผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ7เห็นไหมคะดังนั้นจะเห็นได้ว่าวิธีการหารของเราเราหารแบบหาลัพธ์เศษนะคะบางครั้งบางสมการเราต้องการแค่เศษของการหาเห็นไหมคะเราจะเอาเศษไปใช้งานต่อเพื่อเราได้สิ่งที่เราต้องการหาสำหรับวารนะคะเศษ1หมายถึงวันอาทิตย์ เศษ2หมายถึงวันจันทร์เศษ3หมายถึงวันอังคารเศษ4หมายถึงวันพุธเศษ5หมายถึงวันพฤหัสเศษ6หมายถึงวันศุกร์นะคะเศษ7หรือเศษ0คือวันเสาร์นะคะทั้งหมดใน EP 6 นะคะก็เป็นการอธิบายขั้นตอนการหาตัวเลขต่างๆนะคะในหน้าที่35แล้วก็36นะคะสำหรับผู้ที่ศึกษาคัมภีร์สุริยยาตร์ตามแนวทางอาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมไม่ต้องใจร้อนนะคะค่อยๆเรียนไปอันไหนไม่ได้ไม่เข้าใจอย่าเครียดกลับไปทบทวนใน EP ก่อนๆหน้ามานะคะแล้วเมื่อท่านฟังเรียนไปทุกคาบจนจบท่านก็จะสามารถคำนวณได้ตามหนังสือค่ะ เอาละค่ะเมื่อเราทำความเข้าใจขั้นตอนแล้วเห็นไหมคะว่าในหนังสืออาจารย์พลตรีบุนนาค ทองเนียมท่านพยายามให้ผู้เรียนน่ะเห็นภาพก่อนว่าเรากำลังจะคำนวณเรื่องอะไรนะคะแล้วต่อไป ท่านทำความเข้าใจเรียบร้อยแล้วนะคะก็พักเบรกก่อนก็ได้ค่ะหาน้ำหาอะไรมาดื่มแล้วต่อไปเราจะเตรียมเข้าสู่ตัวอย่างแล้วนะคะในหน้า37นะคะเราก็จะเริ่มทำการคำนวณนะคะหาตัวเลขต่างๆในวันเถลิงศกนะคะตัวอย่างที่ยกตัวอย่างไว้ก็เป็นการคำนวณหาอัตราเถลิงศกในปีพ.ศ. 2557 เห็นไหมคะพอเราทำความเข้าใจแล้วต่อไปเราแทนค่าอย่างเดียวก็ง่ายแล้วนะคะ เอาละค่ะเริ่มจากสิ่งแรกเราต้องมีการเปลี่ยนพศให้เป็นจศก่อนโดยใช้สมการนะคะก็คือเราต้องการปีจุลศักราชเราก็ต้องตั้งปีพศ 2557 ลบด้วยตัวแก้ 1181 นะคะผลลัพธ์ที่ได้ตรงกับปีจศ 1376 เดี๋ยวเราก็จะเอาปีจศนี่แหละไปใช้เห็นไหมคะง่ายไหมคะจบขั้นตอนที่1แล้วเราสามารถแปลงปีพุทธศักราชเป็นจุลศักราชเห็นไหมคะถ้าเราเรียนเป็นลำดับเรียนต่อเนื่องเรียนตามขั้นตอนนะคะไม่ต้องเร่งรีบเราก็เข้าใจไปทุกขั้นตอน ต่อไปเราเริ่มหาหรคุณนะคะในตัวอย่างหน้า37หรคุณเราก็ใช้สมการเลยค่ะลอกสมการมาเลยนะคะแล้วก็แทนค่าเพราะว่าในส่วนที่เรากล่าวมาแล้วเรากล่าวถึงสมการพอเราเข้าใจสมการเราลอกสมการมาเราต้องการหาพศไหนแล้วก็แทนค่าลงไปตามนั้นผลที่ได้ก็ออกมาตามนั้นนะคะ หรคุณเท่ากับ 292207 คูณปีจศเห็นไหมคะเราได้ปีจศที่เราคำนวณมาก็คือ 1376 นะคะวงเล็บปิด แล้วเราก็บวกด้วย 373 บวกซิก่อนนะคะทำส่วนข้างบนให้เรียบร้อยนะคะแล้วมาหารด้วย 800 ผลลัพธ์ที่ได้คือ 502596 เศษนะคะ 405 นะคะดังนั้นสิ่งที่เรารู้จากสมการเรารู้เลยว่าผลลัพธ์ที่ได้คือหรคุณ0นที่มีหน่วยเป็นวันข้อนี้ตอบได้เลยนะคะว่าหรคุณ0นเท่ากับ 502596 วันนะคะจากนั้นเศษเห็นไหมคะเศษก็คือกัมมัชพลถึงเวลาเถลิงศกเท่ากับ 405 กัมมัชพลนี่คือจบขั้นตอนนี้แล้วทีนี้ลำดับต่อไปอาจารย์บุญนาคท่านก็ให้สูตรไว้นะคะว่า หรคุณเถลิงศกเท่ากับหรคุณ0นจำได้ไหมคะว่าหรคุณ0นนั้นอาจารย์เป็นคนคิดให้เรานะคะนำมาบวก1ผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นหรคุณเถลิงศกนะคะดังนั้นเราก็เอา ส่วนที่เป็นหรคุณ0นในส่วนผลลัพธ์นะคะก็คือ502596มาบวก1จะได้เท่ากับ502597ดังนั้นหรคุณวันเถลิงศกเท่ากับ502597วันง่ายไหมคะ ง่ายเราก็ต้องทำต่อไปในหัวข้อที่2นะคะเรื่องกัมมัชพล เราก็เขียนสมการออกมาว่ากัมมัชพลจากเวลาเถลิงศกถึงเวลา 24 นาฬิกานะคะเท่ากับ 800 ลบกัมมัชพลจากเวลา 0 นถึงเวลาเถลิงศกนะคะจำนิยามให้ชัดๆเขียนสมการออกมาให้ถูกต้องนะคะแล้วสำหรับผู้ที่ศึกษาใหม่ ดิฉันแนะนำว่ามีกระดาษโน้ต ออกมาแยกสมการเขียนออกมาพอเวลาเราเปลี่ยนตัวอย่างไปเรื่อยๆเราก็แค่ มีสมการเหล่านี้เป็นคู่มือเห็นไหมคะมันก็จะทำให้การเรียนเราง่ายขึ้นนะคะ ดังนั้นกัมมัชพลเถลิงศกถึงเวลา 24 นาฬิกาก็เท่ากับ 800 ลบ 405 นะคะคำตอบที่ได้ก็คือ 395 กัมมัชพลเถลิงศกเท่ากับ 395 หน่วยเป็นกัมมัชพลเห็นไหมคะอย่าลืมตอบตัวเลขให้ถูกใส่หน่วยให้ถูกทุกครั้งนะคะแล้วการคำนวณในแต่ละขั้นตอนสำหรับทุกท่านไม่ว่ามือเก่ามือใหม่ควรจะทำการคำนวณ2ซ้ำเพื่อความถูกต้องเพราะว่าถ้าเกิดมันผิดแล้วมันจะผิดยาวเพราะค่าตัวเลขมันจะใช้ต่อเนื่องกันไปนะคะ ต่อไปคำนวณหามาตรดิถีและอวมานนี่เกี่ยวกับจันทร์แล้วนะคะ ใช้สูตรดังนี้ค่ะว่าหรคุณเถลิงศกคูณ 703 วงเล็บปิดบวก650นะคะหารด้วย20760นะคะผลลัพธ์ที่ได้คือมาส เศษเป็นอวมานที่เหลือจากมาสนะคะทีนี้เราก็ทำความเข้าใจสมการไปก่อนแล้วพอเราได้ตัวเลขตัวเลขนั้นก็แทนค่าตามความหมายในสมการนั่นแหละค่ะง่ายๆไม่ต้องกังวลมากนะคะในการทำความเข้าใจกับศัพท์นะคะ เข้าใจตัวเลขแล้วก็รู้ว่าตัวเลขนี้มันคือตัวเลขของอะไรก็เพียงพอสำหรับผู้ที่เข้ามาศึกษาเริ่มต้นในคลิปนี้นะคะ แทนค่าค่ะ 502597 นะคะคูณด้วย703วงเล็บปิดก่อนทำสมการนี้ให้เสร็จเรียบร้อยก่อนทำในช่องวงเล็บก่อนนะคะจากนั้นมาบวก650บวกเสร็จนะคะมาหารด้วย20760นะคะผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ17019นะคะเศษ11901เห็นไหมคะดังนั้นเราเอาผลลัพธ์ที่ได้ไปตอบเป็นมาตรเพราะในสมการก็บอกแล้วว่าผลลัพธ์ที่ได้คือมาตรเห็นไหมคะบอกไว้ชัดเจนเลยคำตอบมาตรก็คือ17019นะคะในหนังสือเราทำตัวดำไว้ให้นะคะหน้า38นะคะ ต่อไปเราคำนวณต่อค่ะโดยใช้สมการนี้ค่ะว่าเศษอวมานที่เหลือจากมาตร เท่ากับ นะคะ หารสมการนี้หาร692ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ ลัพธ์คือดิถีเศษเป็นอวมานเถลิงศกนะคะแล้วเราก็แทนค่าไปนะคะ เอาตัวเลขมาแทนค่าเลยค่ะเอาจากข้างบนที่เราคำนวณมานะคะก็คือตัวเลข11901หารด้วย692ตามสมการเห็นไหมคะผลลัพธ์ที่ได้ตอบตรงไปตรงมาก็คือดิถีตอบ17นะคะเศษที่เหลือคืออวมานเถลิงศกผลลัพธ์ที่ได้อวมานก็เท่ากับ137เห็นไหมว่าข้อ3ที่เราคำนวณในหน้า38ก็แทนค่าสูตรแบบตรงไปตรงมาเลยนะคะต่อไปเราจะอธิบายหน้า39นะคะเป็นการคำนวณหาอุจจพลในข้อ4ใช้สมการดังนี้นะคะว่าหรคุณเถลิงศกลบด้วย621นะคะทำในวงเล็บก่อนจากนั้นหารด้วย3232ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือผลลัพธ์เอาค่าออกมานะคะแล้วก็เราต้องการเศษเป็นอุจจพลนะคะแทนค่า502597ลบ621หาร3232ผลลัพธ์ที่ได้155เราไม่เอาผลลัพธ์นะคะเราต้องการเศษที่ได้คืออุจจพลดังนั้นนะคะอุจจพลเท่ากับ 1016 นะคะ ต่อไปเราหาวารนะคะ เราใช้สมการนี้ค่ะว่าหรคุณเถลิงศกหารด้วย 7 อันนี้ง่ายหน่อยนะคะ แล้วก็จะจบเรื่องของการหาและคนที่คำนวณมาก็จะรู้สึกดีใจกับผลลัพธ์ที่ตัวเองเข้าใจในเนื้อเรื่องที่เราเรียนมานะคะ อันนี้ง่ายสุด หรคุณเถลิงศกหาร 7 เท่ากับลับแล้วก็เศษเป็นวารจำไว้เสมอนะคะ การหารของเราเราหาลับแบบลับกับเศษ แต่เราอาจจะไม่ใช้ผลลัพธ์เราต้องการเศษ ในที่นี้เราเศษเป็นวารนะคะ เราก็เอา 502597 ตั้ง หารด้วย 7 ผลลัพธ์ที่ได้ก็คือ 71799 เราไม่เอานะคะ เศษ 4 เราต้องการเศษ 4 แล้วเราก็ไปเทียบค่ะว่าเศษ4วารเท่ากับ 4 ตรงกับวันอะไร ในที่นี้ก็คือตรงกับวันพุธนะคะ ดังนั้นพอเราคำนวณหาขั้นตอนของเลขเกณฑ์ต่างๆได้แล้วนะคะ ในที่เราอธิบายนะคะ พร้อมกับตัวอย่างนะคะ เราก็มาเขียนสรุปนะคะ สิ่งที่เราต้องทำก็คือ เราจะสรุปไว้ที่หน้า 40 นะคะว่า เลขขึ้นต้นปีใหม่ หรือเถลิงศกปีจศ1376 นะคะ ตรงกับปีพศ2557 นะคะ ดังนั้น เราก็มาเขียนสรุปเลยค่ะว่าจศเท่ากับ 1376 นะคะ กรรมหรคุณนะคะ เท่ากับ 502597 นะคะ กัมมัชพลเท่ากับ 395 มาตรเกณฑ์เท่ากับ 17019 ดิถีเท่ากับ 17 นะคะ อวมานเท่ากับ 137 อุจจพลเท่ากับ 1016 นะคะ วารเท่ากับ 4 เห็นไหมคะว่าง่ายไหมคะ นี่คือข้อสรุปไว้หลังจากที่เราคำนวณต่างๆนะคะ ในเรื่องของขั้นตอนการหาตัวเลขต่างๆ ในวันเถลิงศกนะคะ เราก็จบใน EP ที่ 6 นะคะ ก็อย่าลืมทำการทบทวนนะคะ แล้วต่อไปมันยิ่งจะยากยากขึ้น แต่ว่าถ้าท่านทำความเข้าใจแล้วก็เข้าใจอย่างถ่องแท้ท่านก็จะมีกำลังใจในการเรียนในคาบต่อๆไปนะคะ ก็อย่าลืมทบทวนนะคะ สวัสดีค่ะ